สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้จะพาชมรถกระบะสี่ประตูเข้าใหม่ครับ เป็นรถยนต์ Ford Ranger รุ่น สองจุดห้า Turbo Inter โฟร์ Wheel ครับ ตัวท็อปสุด Airbag เอ บี เอส รถปี สองพันสี่ ครับ มือเดียวป้ายแดงครับ รถสีบางเดิมทั้งคัน ไมล์แท้ใช้น้อยเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับ สภาพ หนึ่งในร้อยครับ หากเพื่อนๆต้องการรถ สี่ ประตู โฟร์ Wheel ไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ได้ไปคุ้มมากครับ เครื่องเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า Turbo Inter ครับ ขับ สี่ ประหยัดน้ำมันครับ ช่วงล่างดียางสวย ภายในสวยสะอาดครับ ภายในสวยสะอาด แอร์เย็นครับ แอร์แบ็กคู่ ระบบเบรก เอ บี เอส ยางสวยทั้ง สี่ เส้นครับ รถขับดีวิ่งดีครับ เจ้าของเดิมดูแลดีครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหารถ สี่ ประตู โฟร์ Wheel ไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้คุ้มมากในราคาเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ